BGGOAL นี้ครับเราพาทุกท่านมาชมเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 4 ของทีม The Rabbit บางกอกกล๊าส FC ครับ นัดนี้ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานีทีมจากศึก AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โค้ชแท็กอนุพลบุษบาคมครับส่งผู้เล่น 11 คนแรกต้องบอกว่าจัดชุดใหญ่ชุดเต็มเลยครับ พบกับทีมผู้มาเยือนที่มีเป้าหมายในการ เลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 1 ในปีหน้า เริ่มเกมเนี่ยเป็น BG ครับที่เป็นฝ่ายครองบอลเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนได้และจังหวะนี้ครับบีจะได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โห รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ วสารทมเสนนี่ใส่พานทองมาให้แล้วครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ย ยิงไปติดเซฟของแนวรับ เล็กคูนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโอกาสลุ้นอย่างต่อเนื่องของ BG ก็มีมาเรื่อยๆครับ แล้วจังหวะนี้มีซอตัดบอลได้แล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดจักรพงษ์เรนุมาศครับ ดาบสองก็ยังติดจักรพงษ์อีกครั้งหนึ่งโอ้อาซารัสไคมบี้ เกือบที่ได้ประตู2ครั้ง2คราครับ เกมรุกของ BG วันนี้ครับต้องบอกว่า ไหลลื่นแล้วก็จังหวะยิงของสุภชัยกรมศิลป์ก็ยังไปเข้ามือของทางด้านจักรพงษ์อีกครั้งหนึ่ง ได้ลองส่องไกลนะครับสำหรับแบ็กซ้ายตัวเก่าอย่างเจ้าบอย หลังจากนั้นนี่ผู้ตัดสินครับได้มีการเป่าหยุดเกมเพราะว่าเสื้อของนักเตะทั้งสองทีมเนี่ยสีมัน ไปกลืนโทนเดียวกันนะครับ ทีมเยือนเกร็กคูก็ใส่สีกรมท่าส่วนทางด้านบอกกลาสนี่ตอนแรกก็เป็นสีน้ำเงินครับก็เลยมีการเปลี่ยนให้ชัดเจนครับ BG เราเจ้าบ้านก็เปลี่ยนมาใส่เสื้อแดง และจังหวะรุกครั้งนี้ทางด้านสุภเสกจ่ายให้ลาซาลัสครับหลุดไปไม่ล้ำหน้าลาซาลัสไหลมาจังหวะนี้ครับ ไม่มีใครครับนักเตะ BG ถลำไม่หมดครับจังหวะไหลใส่พานของลาซาลัสพลาดโอกาสไปอีกครั้งครับ แล้วบอลรุกจังหวะนี้ขึ้นมาทางกราบซ้ายครับสุภชัยเติมขึ้นมา แล้วก็เปิดครอสเข้ามาจังหวะนี้นี่ครับจักรพงษ์แกก็ยังปัดทิ้งพ้นเสาแรกเลยได้ครับโอ้โห วันนี้นี่ทำงานหนักเลยครับ เซฟหลายต่อหลายครั้งช่วยทีมเกร็กคูครับ บอลรุกของ BG ครับ โอ้โหต้องบอกว่าแนวรับทีมเยือนนี่หายใจคอไม่ทันและจังหวะเติมเกมขึ้นมาของเทรุยุกิโมนิวะจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ หมอเจาะจริงๆครับ โอ้โห ประตูที่2เขาครับ ในเกมอุ่นเครื่อง เด็ดขาดครับจังหวะนี้ดูจังหวะครอสของรีซอร์มาให้ทางด้านโมนิวะครับแล้วเจ้าตัวนี่ยิงอย่างมั่นใจเลยครับแปะด้วยซ้ายเน้นๆนี่แสกหน้าทางด้านจักรพงศ์เข้าไป โอ้โห พอมองพอเจาะจริงๆ ดูการเปิดของรีซอร์อีกครั้งครับนะครับโมนิวะวิ่งสอดเข้ามานี่ต้องบอกว่า ผู้เล่นแนวรับของเด็กคูนี่ไม่ทันได้ตามประกบครับ 1-0 ครับ บางกอกกล๊าส FC ขึ้นนำ ทีมเยือนเก๊กคูไปแล้ว แล้วก็ 1-0 ก็รูปเกมก็ยังไม่เปลี่ยนครับโมเมนตัมยังเหมือนเดิมจังหวะจ่ายของดาโก้ราเซฟสกี้ให้กับลาซาลัสแต่ลูกนี้โอ้โห น่าจะเป็นประตูที่2จริงๆครับลาซาลัสแตะหลบผู้รักษาประตูมาแล้วครับโล่งๆแต่ แปด้วยซ้ายนี่ต้องบอกว่าหลุดกรอบออกไปได้อย่างไร เล็กคูก็พยายามครับจังหวะลุยขึ้นมาของโจฟี่ครับ กองหน้าตัวใหม่ของพวกเขา ก็ยังจบสกอร์ได้ไม่ดีครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับบางกอกกล๊าส FC เนี่ยขึ้นนำทีมเกล็กคูไปก่อน 1-0 ครับ ครึ่งหลังครับ BG ก็ยังเปิดเกมรุกเข้าใส่แต่ต้นเกมและจังหวะครอสลูกนี้ครับสุวัชชัย ผู้รักษาประตูนี่อาจจังหวะพลาดแล้วครับ แต่ทางด้านโกชิโอคุโบะนี่ เก็บตกลูกนี้ไม่ทันนะและจังหวะลักไก่เล่นเร็วแล้วลูกนี้ เกือบจะได้ลุ้นแล้วนี่ครับผู้รักษาประตูของทางด้านเกล็กคูพลาดอีกครั้งครับแล้วเป็นลาซารัสได้ยิงแต่ก็แก้ตัวได้แต่ดาบ2นี่เป็นทางด้านโกชิโอคุโบะครับ ตามซ้ำดาบ2 2-0ครับ โอ้โหจักรพงศ์วันนี้ เริ่มต้นครึ่งหลังมานี่ คนละฟอร์มกับครึ่งแรกเลยครับ จังหวะตัดบอลพลาด2ครั้งแล้วเนี่ยครับครั้งนี้โดนทางด้านโกชิโอคุโบะลงโทษเลยครับ โกชิลงมาในครึ่งหลังก็จัดการเรียกประตูแรกของเจ้าตัวเลยครับและเป็นประตูที่2ของ BG นำห่างทางด้านเก๊กคูไปแล้ว แล้วก็ ลูกนี้ก็ถือเป็นลูกที่2ของทางด้านโกชิครับที่ทำได้ให้กับ BG ในช่วงเครื่องครับลูกแรกนี่ยิงประตูทางด้านทีม BBCU ไปเมื่อนัดก่อนครับ แล้วก็จังหวะบุกต่อเนื่องต้องบอกว่าวันเวเลยดีกว่าแล้วเป็นทางด้านดราโก้ราเซฟสกี้หลุดไปแต่เจ้าตัวไม่ยิงครับผ่านมาจังหวะนี้โอ้โหใจกว้างเหลือเกินครับราเซฟสกี้ แม่แล้วลาซาลัสเก็บตกได้แล้วเจ้าตัวพาบอลพลิ้วหนีไปจังหวะสุดท้ายนี่เปิดก็ผ่านหน้าประตูมาครับโอ้โห ดาโก้ ใจกว้างจริงและจังหวะต่อเนื่องเลยครับบอดินผาลากึ่งยิงกึ่งผาลูกนี้ก็โดนตบทิ้งออกหลังไปได้ครับ ได้การลงสนามครับ เจ้าโดมนักเตะดาวรุ่งรายนี้ จังหวะบุกของ BG ต้องบอกว่าเป็นวันเวจริงครับและจังหวะ half volley ของทางด้านดาโก้จักรพงษ์ซองแตกแม่แต่ก็ยังตามไปแก้ตัวได้ครับและจังหวะนี้เป็นโกชิที่ ไปเข้าชาร์จฟาวครับจักรพงษ์เรนุมาศ แล้วจังหวะนี้ครับบอลยาวของดาโก้มาแล้วโมงต่อมาที่มิเชลนี่และเป็นคนตวัดยิงก็เป็นโกชิครับโอ้โห สอดเข้ามารับลูกโมง ของทางด้านฟลาเวียมิเชลนี่ครับแล้วตวัดยิงเสียบเสาสองง่ายๆเลยครับ นี่ครับ2-0ครับโอกาสที่เขามีนี้ต้องบอกว่า ใช้ไม่เปลืองแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างแน่นอนครับโกชิโอคุโบะ บีจีนำห่างแล้วครับ3-0ครับฟลาเวียนมิเชลนี่เปลี่ยนตัวลงมานี่ก็แอสซิสต์เพื่อนร่วมทีมเลยครับมงเช็ดมานี่ก็คือโกชินี่เหมือนรู้ทางวิ่งแล้วเจ้าตัว สอดเข้าไปรับบอลแล้วตวัดยิงนี่ต้องบอกว่า สัญชาตญาณดาวยิงจริงๆครับ3-0แล้วก็เป็นประตูที่2ของเขาแล้วในเกมนี้ จังหวะรุกของเด็กคูเนี่ยพวกเขาก็พยายามแล้วจังหวะนี้ราชันกจินะได้หาบอลเล่ก็ยังเข้าซองของทางด้านนริทวีกุลครับ แม่เปลี่ยนตัวลงมานี่ได้ลองเซฟเลยครับนริศ แล้วจังหวะกระชากของเจ้าเต่านินโยผ่านมาจังหวะนี้แล้วเนี่ยครับเรียบร้อยครับ4-0แล้วก็เป็นแฮตทริกของเขาครับทางด้านโกชิโอคุโบะครับ โอ้โหยืนถูกที่ถูกเวลาจริงครับ จังหวะนี้ต้องชมเต้าเต่านินโยธนาศิริพลาด้วยครับพาบอลพลิ้วหนีมาแล้ว กึ่งยิงกึ่งผ่านครับผู้รักษาประตูนี่ปัดบอลออกมาแล้วก็ไปเข้าทางปืนของท่านโกชิ ประตูที่3ของเขาในเกมนี้แฮตทริกของโกชิครับโอ้โห ต้องบอกว่านี่เป็นแฮตทริกแบบว่าดั้งเดิมเลยนะครับยิงแฮตทริกในครึ่งเวลาเดียวนะครับสำหรับนักเตะที่ทำได้ โอ้โห แล้วบอลรุกของทางด้านบางกอกกลาสนี่ แม่ เป็นแนวรับของทางด้านเก๊กคูนี่หายใจคอไม่ทันนะจังหวะนี้เอกพันธ์นิรเสนครับสอดเข้ามายิง ก็ยังเข้าหน้าต่างเสาแรกครับ ประตูที่5น่าจะได้เหมือนกันครับบีจี แล้วจังหวะนี้บอลปลิ้นมาแล้วเป็นยังไงบอลตกมาที่จังหวะแถว2เป็นปิยโชติผลดีครับแม่ จังหวะเซฟจังหวะแรกเนี่ยเป็นทางด้าน ดาริสนะครับเซฟลูกยิงของภัทรกร แล้วก็มาเข้าทางปิยโชติครับ แต่เน้นๆเข้าไปครับ ประตูตีไข่แตกของทางด้านเก๊กคูครับ อดีต2เยาวชนทีมชาติครับ นี่หมดเวลาการแข่งขันครับบางกอกกล๊าส FC เปิดบ้านเอาชนะเกร็กคูลูกทัพฟ้า ปทุมธานี FC ไปได้ 4-1 ครับ
ก็วันนี้เกมรุกค่อนข้างจะดีขึ้นได้เป็นลำดับนะครับผมเราพยายามจะเน้นเกมรุกที่โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะแก้ไขข้อบกพร่องโดยเฉพาะแดนสุดท้ายนะครับวันนี้เรามีโอกาสในการยิงค่อนข้างจะเยอะในสร้างสรรค์ในการแดนสุดท้ายค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่า พอใจในเรื่องของเกมรุกในวันนี้นะครับผมในเรื่องของสมรรถภาพเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 65-70% คิดว่าทุกคนผ่านเกณฑ์ตรงนี้อยู่นะครับผมก็คิดว่าเวลาที่เหลือเนี่ยคงจะปรับปรุงในเรื่องของสมรรถภาพเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของแท็กติกโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับเนี่ย ในแมตช์หน้าเนี่ยเราคงจะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเราคงจะเช็คในเรื่องของเกมรับว่าประสิทธิภาพไปถึงไหนครับ
ที่เล่นดี
ทุกคนเริ่มเด่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะต่างชาติที่มาใหม่ไม่ว่าจะเป็น ดักโก้นะครับโมโดวะแล้วก็โกชินะทั้ง3คนนี้ค่อนข้างจะทำเกมร่วมสร้างสรรค์เกมได้ดีนะครับผมนะครับก็คิดว่าเขาคงจะถ้ารักษาฟอร์มตรงนี้ไว้ก็คิดว่าใน ไทยพรีเมียร์ลีกคงจะมีโอกาสค่อนข้างจะเยอะครับ
เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยฉลองวันนี้ด้วยกัน